ค่ไม่ใช้สารเคมีนะคะในการฉีดพ่นเพราะว่าแมลงตัวดีอย่างเนี้ยนะคะพวกมวนต่างๆเนี่ยเป็นแมลงตัวดีนะคะ มวนพวกนี้จะใช้ปากเจาะไปในตัวหนอนแล้วก็ดูดกินเอาน้ำเลี้ยงที่อยู่ในตัวหนอนนะคะอันนี้เพลี้ยนะจนแมลงเหล่านี้ซึ่งเป็นแมลงศัตรูพืชเนี่ยตายนะคะอันนี้ก็เรียกว่าการควบคุมนะคะแมลงโดยระบบนิเวศด้วยกันเองนะคะ ง่ายมากอนุรักษ์แมลงพวกนี้ก็คือแค่ไม่ฉีดสารเคมีนะอันนี้เขาเรียกว่าแมลงหางหนีบตัวนี้ก็จะใช้ปากกัดกินจะเพียบ ตัวหนอนนะคะชอบมากคือหนอนที่มันอยู่ใน ใบข้าวนะคะ อันนี้พอทราบไหมตัวอะไรอันนี้ไม่ใช่หนอนนะถ้าเห็นแล้วนะอย่าไปฆ่านะ อันนี้คือตัวอ่อนของ
อะไร เต่าทองเหรอ
ด้วงเต่านะคะด้วงเต่าลายหยักด้วงเต่าลายจุดด้วงเต่านะคะถ้าเกิดหลังมันวาวสวยอันนี้มีประโยชน์อย่าไปฆ่านะอันนี้เขาจะช่วยกินจะพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยออก
เอาเหรอ
นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราไปเจอหลังด้วงที่มันขุ่นๆดูแล้วขุ่นไม่มันวาวอันนั้นเป็นศัตรูพืช
เอาเหรอ
มันจะมากัดกินใบของเราอันนั้นนะคะต้องรีบป้องกันนะคะ
อืม
เราใช้แมลงควบคุมกันเองนะคะหรือนะคะ เรานะคะอาจจะใช้ถ้าสมมติเราปลูกไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่า แมลงมันควบคุมกันไม่ไหวแล้วเราจะต้องช่วยนะคะเราก็อาจจะใช้ในเรื่องของสมุนไพรนะคะในการป้องกันนะคะแล้วก็ กำจัด แมลงได้นะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้แมลงดีๆมันมาอยู่ในแปลงเรานะคะก็คือการปลูกดอกไม้นะคะไว้ริมแปลงนะคะตัวนี้ก็จะช่วยดึงนะคะดึงแมลงที่มีประโยชน์จำพวกตัวห้ำตัวเบียดที่มันกัดกินแมลงศัตรู พืชของเรานะคะ ดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะสีสันสวยงามนะคะพวกนี้จะล่อแมลงที่มีประโยชน์มานะคะ
เอา ได้
อะไรก็ได้นะคะนี่บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันมีโรคหรือแมลงที่แบบว่า เราให้ธรรมชาติควบคุมกันไม่ไหวแล้วเราต้องช่วยเนี่ยเราอาจจะใช้สมุนไพรได้นะคะสมุนไพรทั่วไปที่เราใช้ก็จะมีจำพวกสะเดาข่าตะไคร้ก็คือเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเราตามบ้านเรือนเราเลยนะคะหรืออาจจะใช้ในส่วนของกับดักข้าวเหนียวกับดักแสงไฟก็ได้นะคะในการควบคุมแมลงนะคะ สารสกัดชีวภาพก็ได้นะคะ ที่เราสกัดเองอย่างเช่นอันนี้ต้นสะเดาเนาะอาจจะเอามาตำผสมนะคะกับใบยาสูบหมักทิ้งแล้วก็ไปฉีดเพื่อป้องกันแมลงได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น หางไหลหรือลวดติ้มนะคะอันนี้จะมีรสเบื่อเมานะคะอันนี้คนหาปลาชอบมากเลยนะคะ เอารากมันไปจุ่มไปตำ นะคะแล้วก็เอาไปเบื่อปลา อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะการทำน้ำยานะคะสมุนไพรในเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชนะคะ เกษตรธรรมชาติทำง่ายๆมากดังที่กล่าวมานะ3ข้อ 1 ดินดีทำดินให้ดีนะคะโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมีนะคะ2ก็คือในเรื่องของการปลูกพืชนะคะให้หลากหลายชนิดนะคะโดยการปลูกพืชหมุนเวียนหรือการปลูกพืชผสมผสานนะคะ3ก็คือการอนุรักษ์แมลงที่มีประโยชน์เนาะแล้วมันจะส่งผลให้ผลผลิตของเราเนี่ยที่ออกมานะคะมันมีคุณภาพนะคะ ได้ผลผลิตที่ดีนะคะอันนี้คือปลูกโดยวิธีเกษตรธรรมชาติที่ศูนย์เกษตรหมดเลยเนาะเหมือนที่ไปเที่ยวนะคะของเราก็จะมีแปลงสาธิตอยู่กลางแปลงนะคะ ก็จะมีในส่วนของ พืชที่เราปลูกโดยเกษตรธรรมชาติวิธีเกษตรธรรมชาติโดยไม่ใช้สารเคมีนี่แหละนะคะไว้ให้กับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมงานได้รู้ว่าเกษตรธรรมชาติมันทำได้จริงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศมินิเนาะที่เราปลูกนะสวยมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ ทรงลูกท้อลูกใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศสีดาที่ตำส้มตำนะคะอันนี้เราก็ปลูกด้วยโดยวิธีเกษตรธรรมชาตินะคะอันนี้จะเป็นมะเขือม่วงกลมนะคะลูกละครึ่งกิโลกรัม
คือ
นะคะอันนี้ยังเป็นละอ่อนน้อยอยู่นะ เขาโตอีกสักนิดเดี๋ยวเราจะต้องทำไม้ค้ำกิ่งเดี๋ยวกิ่งจะฉีกนะคะอันนี้ก็ปลูกได้นะคะโดยวิธีเกษตรธรรมชาติอันนี้อะไรคะ
กำลัง
กะหล่ำปีแต่ไม่ใช่ทรงแบนๆที่เราเคยเห็นกันเนาะอันนี้จะเป็นกะหล่ำปีทรง หัวใจ นะคะก็จะมีลักษณะของเนื้อใบที่หนากว่านิดนึงแต่ก็มีความกรุบกรอบมีความอร่อยเหมือนกับทรงรูปโลกนะคะคล้ายๆกัน มะเขือ กะหล่ำปีสีม่วงที่บอกว่ามันปลูกยากมากนะคะเราก็ปลูกได้โดยวิธีเกษตรธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เห็นรอยแมลงกัดไหมคะไม่มีนะคะเกษตรธรรมชาติเกษตรที่ไม่ใช้เคมีไม่จำเป็นที่ผลผลิตออกมาแล้วจะต้องมีรอยของ แมลง มีรอยของโรคนะคะบางทีเคมีซะอีกนะคะใช้จนแมลงมันดื้อยาใช้จนโรคพืชดื้อยานะคะจนเราเห็นร่องรอยของอาจจะเสร็จแล้วแหละดังหรือเปล่าคะ
อืม
<laughs>
เปลี่ยนแปลง
จนเราเห็นร่องรอยของการกัดกินของแมลงพวกนั้นเราก็คิดว่าโอ้อันนี้ต้องเป็นพืชผักที่ปลอดสารแน่เลยเพราะว่ามันมีการกัดกินของแมลงความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่นะคะ อาจจะฉีดจนแมลงมันดื้อยาจน เอาไม่อยู่ก็เป็นไปได้นะคะเห็นไหมคะ